สายแน่นโอ้โหจากอุบล
อืม
เห็นไหมล่ะ เมื่อกี้ลืมถ่ายรูปเป็นสายแนน
ใช่ครับน้องโทรมาก็บอกเอ้ยลืมถ่ายรูปกันเลยเอ
พูดหรอก
คุยกันตั้งนานเนาะ
บอกพี่วันวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดบอกอาจารย์ด้วยนะคะหนูจะไปรอค่ะให้กำลังใจ
โอเคสิบเอ็ดเจอกันครับที่จังหวัดเลย ดีไม่ดีผมไม่เข้ากรุงเทพวะเนี่ย
บนอยู่นี่เหรอ
อืมนี่ยังไม่บอกกรุงเทพ
มันไม่อย่างเลยกูให้เมียกูบินมากระไรได้ล่ะ
เออ วันที่เอ็ด สิบสามบ่
อืม
พี่เอาบอก
ว่าจะสิบก็จะมาแล้วนะ
ดีวันนี้พี่เอา
เดี๋ยวอยู่นี่เราอยู่ร่วมกันอยู่
ไม่เจ้ามือไปหากินปลาครับน่าจะเลิศนะครับเด้อมือได้ว่างๆครับ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวสิตึกแหสู่กินครับ
บางบางทีกันบ่ของเรียมเลาะเล่นอยู่แถวบ้านเฮากับเพื่อมีไอเดีย
ปลาปลาปลาคอมีโตซ้ำน่องนี่เด้โอ้ยแสบ
เรียกบัวไล่มาใส่เสียงเราก็ได้แล้ว
มองจะว่าผ้าหลานไป
แม่แม่ครับแม่แม่
เรียกบัวไล่มาใส่เสียงบ้านอาจารย์วิทย์รถแล้ว
โตซ้ำน่องปลาคอ
อืม
ช่วงนี้เขาก็
อุ้ยมีหลายน้องครับ แล้วก็ เอฟ ซี อำนาจเจริญอยากเห็นตัวจริงในห่างประจักษ์ชัยนี่เดี๋ยวผมสิแจ้งได้ขันขันแมนว่าเพิ่นสิมามือใดเดี๋ยวผมเทโปสเตอร์ติดอ้อมจังหวัดครับสามมือก่อนเราสิมา
ว่ามันงานพระใหญ่มันละเจ้
ปจชเชียงใหม่ สิริวิมลอยู่ปทุมราชวงศาบนโคกพระบ้อก
โอ
โอ้โขกพาอ่าบ้านบ้านเปิ้นปทุมราช
บ้านคุณเบิ้ลบ่ บ้านคุณเบิ้ลปทุมราชบ่
ครับ
ปจชเชียงใหม่ปจช โอ้โหสิบเจ็ดมิถุนายนขนาดวันนั้นเปิดขายบัตรคนซื่อๆแล้วปจชพระพุทธบาทสระบุรีครับ ดารันดารัน
พอยังไงก็ก็การอร่อย
ดังแล้วปะเนี่ย ดังแล้วปะเนี่ย
ขอแค่ ขอแค่บัตรหาร้อยกับมวนแล้ววะนี่ครับอืม
เอาสิ ซื้อครบห้าใบเขาแจกเสื้อหนึ่งตัว
อืม
อ่า
ถ้าใครซื้อซื้อห้าใบผมแจกเสื้อหนึ่งตัว
ครับ
อืม
ผมทำเสื้อเลยว่าประจักษ์ชัย เอฟ ซี ตลอดชีวิต
อืม
คือ
ครับ
ทำให้เหมือนกับใบขับขี่ตลอดชีวิตเลยนะหรือก็จะมีแบบ
อืม
ลงมาเดี๋ยวก็ห้าปี
อ่า
อืม
นะห้าปีหรือว่าถ้าแบบแบบแบบเล่นหนาเล่นหลังก็ให้อ่าปีเดียว
อ่า อ่าอ่า
สัวข้าวกับนี่ อ่า เอฟ ซี สัวข้าวปจช พระพุทธบาทสระบุรี แน่นอน
วันไปครับทีเนาะมีตลอดชีพร้อม
แฟนคลับเนาะแฟนพันธุ์แท้เนาะ
นี่แหละมันต้องเริ่มเห็นแต่แบบนี้ไปเนาะคือจะเป็นไปสุดยอดเลยแหละ
อืม ขอบคุณนะที่ทำให้ผมส่องซอส แต่ก่อนผมว่า ไลฟ์สดเล่นๆในหัวผมไม่ได้เร่งที่จะให้มีใครมานี่นะ
ทำสถานที่เขาเขาทำเลฉากสมมุติกลางตรงหน้า
ทีนี้ผมก็เลยเหมือนกับว่า พอมาถึงจุดนี้แล้วผมก็อยากจะ
เวทีแหละ
ให้ทุกคนน่ะ
มองข้างแบบ
แมน
คือ
สนิทสนม
ตุ่มเลย
คนกลางให้เห็นแต่บอยู่
กัน
แมน
ป่าสวนยาง
อืม
เป็นครอบครัว
แมนแมนครับที่วัดสวนยาง
ถ้าเป็นครอบครัว
ที่สิ่งนี้กับที่เขา
ครอบครัวปชช
คุณสุภัตตาบอกว่ามาจังหวัดเลยวันไหน
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวนะมาจังหวัดเลยวันไหนสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
โอ้ยไอเดียดีครับสุดยอดเลย
นี่เรื่องจริง
บ่มีไฟกับเครื่องปั่นไฟจะเราไปนำมาดิตรวจแล้ว
ไม่ใช่
ว่าที่ก็ยังอ่าอย่างผมเอ่อที่เขาไปเบิ่งอยู่กาฬสินธุ์น่ะนะ
เสาสองแรกสอง เสาสองแรกสองสิไป
อืม
ตุ่มโฮมอ่ะ
สิไปสตรีมกลางทุ่งหน้าเสาสอง เอาเวทีหมอลำไปกลาง
ป่า อืม คนนี้บอกว่าจองห้าใบเลย
โอ้
เบิร์ด
เสื้อหนึ่งตัวละ
เออ
ทำเสียงมาด่วนเลย
อืม
เสื้อเราต้องสวยงามฮะ
โอ้ยสวยงามแล้ว
อืม
ขอบคุณมากครับผมห้าใบว่างั้นนะครับผมขอบคุณ
จองมาแล้วห้าใบ
คุณพี่มากๆนะครับผมก็ไป คุณคุณอะไรฮะคุณพอสคุณอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะผมก็ไม่กล้าสะกดแล้วอืม
อืม พี่ปูบอกว่าปอปูปู
คงไม่ใช่เอ่ออาจจะเป็นพี่ปูพี่ปู P U H อืม ครับขอบคุณมากครับคุณพี่กันดาครับคุณวรนาถคุณเหมียวนะครับผม ยังไงก็รับรองครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับการ stream live
มีแต่ศิลปินเบอร์ใหญ่
อ่าเบอร์ใหญ่แน่นอนนะ
ใหญ่
เบอร์คลอกระแลร้องเพี้ยนร้องไหลเนี่ย
ครับผม ครับ
เราจะหลีกเลี่ยง
ใหญ่ใหญ่ในที่นี้นี่คือชื่อเสียงนะครับไม่ใช่น้ำหนักนะครับอย่าเข้าใจผิด
ใหญ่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 เหมือนเสียงเพลไหม
โอ้ยใหญ่ใหญ่เท่าชื่อเสียงเพลวเลยก็ใหญ่เกินไป
ศิลปินเบอร์ใหญ่ใหญ่คือเสียงเพลว เบอร์เบอร์อยู่ในใหญ่สำเล่าเลยศิลปิน
ห่วย
อยากซื้อตัวค่ะเออ โอ้ย เรียกหัวเนาะ มันสิได้เฮ็ดอีหลีได้เนี่ยมันบ่ได้เว้าเล่นได้เนี่ย
ได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่ได้แฟนคลับเพิ่นสนับสนุน
เออแฟนคลับ
เฮ็ดเด้
เขาก็มีจังนี้ละ
กำไรขาดกำไรขาดทุนบ่เกี่ยวเฮาเฮ็ดเพื่อความ
กำไรขาดทุนบ่เกี่ยวเออ
เฮาเฮ็ดเพื่อความมัก
แต่บานเย็นผาลาจองห้าใบเห็นบ่
อืม
แต่อี
ป้าด
ได้เสือว่ามันบ่
มึงจะได้ไปสั่งเสือเดี๋ยวทีนี้เราทำเสื้อกันหน่อย
เอาที่ไหนเลยวะ เออ
เอฟ ซี ปจชหทคปจชหทค
เออปจช
จองห้าใบจองห้าใบอู้ย
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องเป็นเล่าระบาดเนี่ยเอา เอาที่ระบาดเนี่ยเอาที่ระบาดเนี่ย
อืม
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
อืม
ว่าแนว อืมสิบ่ได้ล่ำ
ห่วย
คอยสิเอาโอเดมาเล่นละครเดี๋ยวจะเบิ่ง
เออพวกก็
ครับ
มีแต่พวกดาวติ๊กต็อก
แล้ว TikTok ระดับประเทศ
อืม
ระดับประเทศครับขอหลอกไปเลย
อืม
ไม่
ศิลปินเบอร์ใหญ่เอาป๊อปเพลลีบาบามาเสียห้าอีก
เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ อันนี้เบอร์ใหญ่โพด
ที่บ่ได้ใส่กันใส่รถลุกอยู่กันมาก
เขาแต่เฮ็ดดราม่าเนาะจริงๆมองมอง stream ไรบ่ต้องดูหลายยังไงเด้เขาเฮ็ดง่ายๆเลยแต่ว่ากล่องเขาก็ต้องไว้แล้ว
ถูก
นี่เออ
เดี๋ยวไม่
กล่องตรงไว้ตรงคมเนาะ
เจ้าเอาสิอำนาจเจริญเจ้ามีสถานที่บ่เอาลูกออกโกดังใช่ปะ
มีครับ มีครับอยู่โกดังก็ได้ครับสบายครับแมนโกดัง
นี่ ไปดังเบิร์ดก็ได้
เอ
อ้น
มันบ่ได้เปิดแหงแห้งเด้
แมนแมนครับแมน
ถูก ไปแค่โกดังโล่งสีเขาเนี่ย
แมนโกดังผมซื้อไว้นะแมน
จัดไฟเฮ็ด โอ้ยสุดยอดสุดยอดเนี่ยเลย
ไว้ซื้อ ส่งโกดังไว้สามสี่ล้านก็เพื่อให้ในห้างมาสตรีมมิ่งปจช
พัดพัดลมใหญ่ๆก็บ่ยากไปไปเตาของวัดก็ได้
เกิดคอย stream ได้ตัวนี้
ครับ
พอจะช่อหาพันใบเนาะ
แมนครับ
ห้าใบเนาะ
ไว้มันสิได้เอามาอีหลีได้อันนักร้องเบอร์ใหญ่
เราเราเราทำเบอร์ใหญ่อย่างนี้
ครับ
เบอร์น้อยไม่เอา
เราต้องเอาศิลปินเบอร์ใหญ่ที่ว่าแฟนคลับเยอะๆมาเลยมาเลยมาทำ
เพราะ เอฟ ซี เรามันหลากหลายเนี่ย
ครับ
เอฟ ซี เฮาบ่ได้มีแต่แม่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เงี้ยกับแม่
ครับ
อืม
ไว้คือเป็นตะมวนเถอะครับโอ้เป็นตะมวนครับ
ขายเลยมัน
ไอ้แบบนี้แหละไอ้แบบแปลกๆเนี่ยคนอยู่เบิ่งหลายเลยเออ
อืมแม่นครับแม่นแม่น
ขายบัตรเลยครับห้าใบแถมเสือหนึ่งตัว
ครับ
สั่งเสื้อเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เพราะว่าเสื้อลำไยยังอยู่อยู่ใช่ไหมเสื้อดูเมย์ยังได้อยู่
อืม ครับ แม่
เอาอย่างนี้
ไม่เอาไม่เอาเชื่อ
เสื้อเอฟซี เราไม่เน้นสีดำนะ
อืม
เอาสีขาว
อืม
สีขาวใส่ไปงานไปอะไรได้ใส่
งานบุญงานบวชได้หมด
ใส่ไปงานแบบว่า
ใส่ไปงาน
ทีนี้เราจะไม่รู้ไซส์ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้
ต้องให้เพิ่น
ก็ให้เขาระบุไซส์มาเอานะครับเนาะ
ต้องให้เพิ่น
อืม
เราทำไว้หลายขนาด
ใช่ใช่
มี M X L L พอมาตรฐานนะ
วันแรกคือเปิดเปิดแบบเปิดเปิดซิงเลยคือ
อืม
ห้าใบเสื้อหนึ่งหนึ่งตัวค่าส่งสี่สิบบาท
ครับ
แถมปลาร้าไหทองคำอีกหนึ่งขวด
เออ
แจกแม่ง สบู่ยาสีฟันแจกหมด
ถูกนั่นคือการตลาดอย่างดีใช่ไหม
ฉันก็จองห้าบาท
อืม
ฉันก็จองห้าใบตอนนี้ขายได้บ่ต่ำก็ ยี่สิบใบแล้วเนี่ย
ยี่สิบยี่สิบ
อืม
สี่สิบใบแล้วเนี่ย
อืม
นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อ
นั่งแล้วจะเป็นเป็นโอกาสดีเพราะเรามีกิจกรรมร่วมกันนี้เราไม่ได้ว่ามาแบมือของแต่ของมาไล่ออนไลน์มันอยากอายเขา
อืม แมนแมนแมนครับ
นัดกันเที่ยว
อ่า
ไหว้พระ
ครับ
เก้าวัด
เออ
ทำกิจกรรมกีฬา
เออ
อืม
โซนนี้กีฬาลำไยยิ่งอยากจะตีวอลเล่ตอนนี้
อ่า
อาจารย์
เออ
จัดอันกีฬาสีอันอินดีเนี่ยอาจารย์
อ่า
ตัวสีไหนเนี่ยบทเตะบอลในอาจารย์
อ่าตีวันเลอืม
หนูเมื่อยตีวอลเล่อาจารย์ปลายยิ่งตีวอลเล่หรือสุดบาท
อืม
ปลายไส้กับเตะตะกร้อ
เออ
ผมมา จัดอินดีเตะตะกร้อดีกว่า
โอ้สุดยอดครับผม
เตะฟุตบอลเนี่ยมันเมื่อยรู้อ่ะ
แมนครับ
เออมัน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 ใส่
แต่ว่าต้องเป็นนักร้องเด้
ความมั่นคง
อืม
เพื่อว่าให้ผู้สาวมาเบิ่งนักร้องอินดี้ผู้ชายเตะตะกร้อแต่ว่าต้องเซฟหามหำแปดเด้
อืม อืมแมนครับแมน
เออ
คือคือย่ำฟานหาม
เออ
หามหำแปดนะ
ครับ
มันบ่ เดี๋ยวเอานั่นนั่นสิกระไดนั่นสิกระไดอืมสองร้อยสิบเก้าคน
อืม อืม
ไล่เรียนเนี่ย
โอ้
คือเรากลัวเวลาปิ้นตะกร้อปุ๊บมันจะหำแป้งไง
ครับ
เอาไซส์ เอส ครับคุณบาง
เออใส่ เอส ใส่เอส
เออใส่เอสก็มี
อ๋อแสดงว่าคุณไม่ใช่ขาใหญ่เนาะคุณขาน้อยเนาะ เดี๋ยวเด้อ ยังไม่ได้ทำเสื้อเลยพรุ่งนี้สั่งเลย
ออกแบบออกแบบ
สกรีนด่วนเอาสีขาวครับ ผมมีบล็อกอยู่แล้ว ผมจะออกแบบดีๆเดี๋ยว เอฟ ซี
ปตช
ปจช ปจชให้ไปรู้เป็นโค้ดลับเลยว่าปจชแปลว่าประจักษ์ชัย
ครับ
แล้วก็มีรูปไหเจ้าพอขึ้นมาคือประจักษ์ชัยไหทองคำแต่ว่าไหทองคำเราไม่ต้องอธิบายไง
ครับ
คือ
เรารู้กัน
ใช้ตัวย่อให้ให้ให้รู้กันว่าคือไหทองคำเป็นนามสกุลมันเสื้อออฟเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวออฟหาเสื้อมา
เดี๋ยวนะ
อืม
ทางโน้นครับ
แขนเสื้อแขนเสื้อ
ทางโน้นมาแขนเสื้อมันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
เออเออ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับปจชข้างบนแต่คำว่านี้เราไม่ต้องไม่ไม่ต้องครีม
มีแต่รูปไหก็รู้กันแล้ว
มีแต่รูปไห อ่ะให้เป็นประมาณนี้พอ
สีทอง
ครับ สวย
สีทอง
อืม
ปจชอยู่ข้างบน
อืม
อ่าปจชอยู่ข้างบน
อืม
อืมหรืออยู่ข้างหน้าก็ได้
อืม
นะครับก็จะเป็นปจชอย่างนี้ครับ
อืม
เสื้อเนี่ยอันนี้เป็นเสื้อ คอเปาโลแต่ว่าเป็น ผ้าลากรนะครับตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบ
อืมตัวนี้นี่ทำไมมีโลโก้ตำรวจด้วยครับ
ยังก่อน
ครับผมเป็นโลโก้เพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนทำให้สภ
โอ
ไม่ใช่สภเป็น
้
กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอ่างทองฮะสืบครับท่านผู้กำกับแดงฮะ
อ๋อ ครับ
ที่ สุภกิจครับท่านผู้กำกับ
อันนี้ในห้างในห้างลงทุนให้
ใช่ครับผมสปอนเซอร์ทั้งหมด
ได้ที่
เจ็ดหมื่นครับ สองร้อยเจ็ดสิบตัวครับเจ็ดหมื่นครับ
อันอันนี้ตัวไม่ใหญ่ถึงตัวสปอร์ตน้ำเงิน
แล้วเนื้อผ้าดีด้วยนะ
นะครับผม เนื้อผ้าดีครับ
ครับผม
สนับสนุนไปเจ็ดหมื่นครับได้สองร้อยเจ็ดสิบตัวครับ
อืม
สืบอ่างทองครับดูได้เลยครับ ไม่ได้โม้ครับ
สืบจังหวัดครับ
สืบจังหวัดครับ ของจริงครับ ทำมาแล้ว เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเอาเดี๋ยวต้องสิ่งเงี้ย
ครับ
ปล่อยไปอิ่มแล้ว
ขอตะเกียบใหม่หน่อยนะครับขอบคุณครับ
นะครับผม มันต้องจ่ายเพิ่มไหมตะเกียบ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ถ้าเกียบเพิ่มผมก็เริ่มอิ่มแล้ว จองห้าโอเค เป็นสี่สิบใบแล้วฮะตอนนี้เข้ามา
อืม
สี่สิบใบ
อืม อืม
ไม่เบาเหรียญเบาหัวนี่จักหน่อยก็เห็นเขาลอยใบเลยได้ครับ
สี่สิบใบแล้วครับสี่สิบใบได้ค่า
เออ
เอ็ม เค วันนี้แปดร้อยแล้ว
ได้ค่าเอ็มเค อืม
ครับสนใจครับโอเค
ขอบคุณมากครับ